สวัสดีครับ Hola สินชาว กลับบ้านแล้ว Miss you ยัง Selamat malam คงบังวะ Long time no see ช่วงนี้ติดซีรีส์เพิ่งดูเรื่อง Death Game จบสนุกมาก Hi Singapore ใครดูแล้วบ้างครับเรื่อง Death Game ใน Prime มั้ง Miss you so much มาฮาวกีตา สบายดีครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มี BUANGSUANGMONRUKลูกทุ่งใครว่างมาเจอกันด้วยนะครับ Watching from Philippines. It's so nice to see you. Miss you from Philippines. See you tomorrow. Bye bye. <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นนะ แต่พรุ่งนี้เช้ามากเลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นการ ทำบุญ ต้อนรับปีใหม่ไหม นะ ใจเย็นนะ Really? You will marry next month? Congratulations! Come to Mexico, please. Thank you วรพงษ์ หล่อมากขอบคุณครับ จริงหรือเปล่า Are you excited for the birthday fan meeting? Of course. I'm ready. นี่ตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ถ่ายละครเลยนะ ตะกุกตะกักมากละคร ฝากให้กำลังใจทีมงานทุกฝ่ายด้วยนะครับ มีความตะกุกตะกัก แล้วก็แก้ไข งานเพื่อให้ดีที่สุด พรุ่งนี้เจอกันแล้วเจอกันนะครับ พรุ่งนี้ เขาบอกว่าเขาจะมีแบบ ไลฟ์กับ press con หรือว่า mini con ด้วย แฟนมีตธีมอะไรดี นั่นดีธีมอะไรดีนะ อยากแต่งธีมอะไรมาแฟนมีตกันครับ เราฟังเพลงสิบหมื่น สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น แม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ ธีมคอสเพลย์ไหมธีมแฟนตาซีเลย คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน โอ้ได้ golden ticket ด้วยดีใจด้วยนะครับ ใครได้ golden ticket บ้าง จะ F ชุดรองานมีแล้วธีมอะไรดีอะ ธีมเล่นของ ธีมทุกคนต้อง แต่งตัวเหมือนโดนเล่นของมาแล้ว ธีม abstract น่ากลัวไป <laughs> ดูคอนอยู่หันมามองเพื่อนเนี่ยตกใจ โอ้ thank you วรพงษ์ หันไปแล้ว ตาคลำได้เลยเหรอ ตอน เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า เก็บไว้เล่าทีหลัง Miss you ชอบผมสั้นหล่อมากเลยขอบคุณนะครับ เป็นคนถ้าไว้ผมยาวแล้วเครียดนะ โอ้ thank you ไปล่องเรือสนุกไหมเหรอครับ จำไม่ได้แล้วว่าเคยล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยามาก่อนหรือเปล่าปกติก็คือจะ ล่องเรือเพื่อมางาน แต่เหมือนน่าจะเคยแล้วนะ ก็ฟีลแบบดูสองข้างทาง ก็ได้เห็นว่า มีความผสมระหว่างประวัติศาสตร์กับสมัยใหม่ ระหว่างสองข้างทางแต่ก็ดีใจนะครับที่เอเชียทีก็คือ ตอนนี้ต่างชาติเยอะมากมาเที่ยวกันดูแบบสนุกดี ผมสั้นหล่อจังโอ้ขอบคุณครับ What do you wish for your birthday this time? You have to wait for the answer in the fan meeting, right? Right.
ใครหล่อยกมือขึ้น ยก สองมือ นี่ไม่ได้ไลฟ์ TikTok มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไปเที่ยวเชียงใหม่สนุกไหมครับ ขอบคุณนุ่น พี่ชอปเปอร์ขึ้นคอนกับมิวไหม เดี๋ยวชอปเปอร์จะไปร้องเพลงด้วย ให้ชอปเปอร์ร้องเพลงอะไรดี ชอปเปอร์ เอ๊ะอะไรนะตกลงธีมอะไรหรอ เออธีมงานมีธีมอะไรดี จริงจังแค่ไหนก่อนถามมี ให้ชอปเปอร์คอรัสเหรอ อยากแต่งจริงจังแค่ไหนหรือแบบเอาแค่โทนสีพอ วันนั้นสีอะไรมงคล ธีมอะไรดีอ่ะ แต่งธีมไปทะเล แล้วก็ให้ ฮอลเปิดแอร์เย็นๆดีไหม ธีมลิเกเหรอโอ้น่าสนใจมาก ธีมใหม่ธีมใหม่ ธีมลิเกไหม แต่งธีมลิเก มันจะยากเอานะ Any spill for fan meet แฟนมีตเป็นธีม Memory ครับ สปิลปะ ลิเกแต่งหน้ายากคงบังว่า ธีมมนรักเหรอครับ เครื่องหัวหนักนะลิเกอะ พรุ่งนี้ใครมางานบ้าง ใครมาอะไรนะ มาบวงสรวงบ้าง พรุ่งนี้ใครมาบวงสรวงบ้าง นี่ไปไปไป จะไปไปไปแปลว่าจะไปไปไป โอ้น่ารักมากมาเจอกันนะครับ จะไปไปไปแปลว่าไม่ไปใช่ไหม ที่ไหนที่มาบุญคลองครับ มาบุญคลองพูดงี้ไปเนี่ยมาบุญคลอง เลิกบวงสรวงคือ 9:09 น.พี่โบบอกว่าขอไปด้วยคน <laughs> พี่โบต้องมาอยู่แล้วหรือเปล่า ผมทรงนี้ทำบ่อยๆเดี๋ยวช่างผมร้องไห้นะทำเอง กักโคย Kiss from Peru โอ้ ทีมงานวัดเหรอครับ ทีมงานวัดเราใช้ไปได้ยังไง ทีมคอสเพลย์ไหมล่ะ แต่งเป็นตัวละครอะไรก็ได้ ดีไหม จัดประกวดทีมคอสเพลย์ดีกว่า รอประกาศธีม ได้เลยครับ Big hug for me Big hug from me ไปเชียงใหม่สนุกไหม สนุกครับแต่เสียดายไปแป๊บเดียวเอง ไปเล่นกับช้าง ไปตะเวนกินครับ แล้วก็กลับแหละ <laughs> Excited for มนรัก ใช่เดี๋ยวมนรักจะออนแล้วเนี่ย วีคหน้า วีคหน้าออนแล้วตอนแรกฝากติดตามด้วยนะครับ วีคหน้าใช่ไหมเนี่ย ตื่นเต้นแล้วนั่นน่ะ ตื่นเต้น ได้ครับทุกคนขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ See you tomorrow ครับ See you guys tomorrow. Bye bye. เจอกันนะครับพรุ่งนี้เช้า Good night. See you tomorrow.